ทุนไม่เกิน ห้า ล้าน รายได้ไม่เกิน สามสิบ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ยกิจการแม้จะมีกำไรแต่อาจไม่เสียภาษีก็ได้ ทุนไม่เกิน ห้า ล้าน รายได้ไม่เกิน สามสิบ ซึ่งเราบอกว่าเราจะได้สิทธิ์เสียภาษีในอัตรา SME ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือมาตรา สี่ ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ ห้าเก้าห้า เนี่ยบอกว่าจะยกเว้นกรณีที่ทุนชำระแล้วไม่เกิน ห้า ล้าน รายได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยไม่เกิน สามสิบ ล้านต่อรอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยถ้าเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ยกิจการแม้จะมีกำไรแต่อาจไม่เสียภาษีก็ได้ ซึ่งก็มีขั้นบันไดอย่าง สาม อัตราก็คือ ศูนย์ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ ส่วนในมาตรา ห้า ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ ห้าเก้าห้า เนี่ยบอกว่าอัตราที่จะยกเว้นให้เนี่ยมันมีเป็นขั้นบันไดนะครับก็คือ ศูนย์ถึงสามแสนแรกยกเว้น สามแสนถึง สามล้าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามล้านขึ้นไปก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในมาตราที่ สาม ของพระราชกฤษฎีกา ห้าเก้าห้า เนี่ยก็ให้นิยามของคำว่าขายที่เราบอกว่าขาย สามสิบ ล้านเนี่ยเขาก็ให้คำนิยามของคำว่าขายก็คือการจำหน่ายจ่ายโอน แม้ว่าจะไม่ได้รับค่าตอบแทนก็ถือว่าเป็นการขายทั้งสิ้น แล้วก็คำว่าสินค้าก็คือทรัพย์สินที่มีรูปร่างและไม่มีรูปร่างก็ได้เช่นกัน ถือเป็นสินค้าหมด สินค้าที่มีรูปร่างที่เราเห็นได้ชัดเลยก็โทรศัพท์พัดลมตู้เย็นอะไรพวกนี้มีรูปร่าง หรือสินค้าที่ไม่มีรูปร่าง เช่นค่าสิทธิ์พวกนี้อาจจะไม่มีรูปร่าง แต่ก็มีมูลค่าก็ถือว่าเป็นสินค้าประเภทหนึ่ง ส่วนบริการเนี่ยในความหมายนี้เขามาขยายความว่าคือการกระทำใดๆ อันอาจหาประโยชน์ ซึ่งไม่ใช่การขายสินค้าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้รับเงินเข้ามาเนี่ยนิยามของคำว่าขายสินค้าและบริการฉบับนี้เนี่ยแล้วถ้าเราได้รับเงินเข้ามาเขาถือว่าถ้าคุณไม่ขายสินค้านั่นก็คือบริการนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้นักบัญชีหรือนักภาษีเนี่ยตีความยากนิดหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นที่มีคนถามมาอาจารย์ของหนูเนี่ยไม่เกิน สามสิบ ล้านเนี่ยได้เงื่อนไขสิทธิ์ SME ทำภาษีไหมหรือทุนไม่เกิน ห้า ล้านเนี่ยได้สิทธิ์ไหมนะครับถ้าเข้าสองเงื่อนไขก็ได้สิทธิ์ทันที เพียงแต่ว่าจะต้องพึงระวังว่าถ้าทุนไม่เกิน ห้า ล้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกิน ห้า ล้านในรอบระยะเวลาบัญชี ฉะนั้นก็เลยมีคนถามผมว่าสมมุติรอบบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ เนี่ยมีทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท แต่ชำระเพียง ห้า ล้านบาทเนี่ยถือว่าได้สิทธิ์ SME ไหม ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยกฎหมายบอกว่าทุนที่ชำระแล้วณสิ้นรอบบัญชี ฉะนั้นถ้าทุนชำระแล้วไม่เกิน ห้า ล้านก็ยังได้สิทธิ์อยู่ดี แม้ว่าเราจะจดทะเบียน สิบ ล้าน เพราะตามประมวลแพ่งพาณิชย์เนี่ยการเรียกชำระหุ้นเนี่ยเรียกได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราเรียกไป ห้า ล้านเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ประกอบการ ประเด็นแรกนะครับว่าทุนไม่เกิน ห้า ล้านเนี่ยดูทุนที่ชำระณ วันสิ้นปี คุณจะจดทะเบียนไว้ สิบ ล้านก็ไม่เป็นไร เงื่อนไขข้อที่สองก็คือรายได้จะต้องไม่เกิน สามสิบ ล้านในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น ฉะนั้นรายได้ที่ไม่เกิน สามสิบ ล้านเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นอีก ไอ้รายได้ที่เราขายสินค้าเนี่ยมัน ยี่สิบเก้า ล้านเองอาจารย์ แล้วเราก็มีรายได้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยรับเนี่ยที่เราเอาเงินไปฝากธนาคารไว้แล้วมีดอกเบี้ยเข้ามาด้วย อีกสัก สอง ล้านเป็น สามสิบเอ็ด ล้านเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยถือเป็นรายได้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องนำมารวมไหม เพราะถ้าลำพังขายสินค้ามันเพียง ยี่สิบเก้า ล้านเอง แต่พอเอาดอกเบี้ยที่ได้รับมา สอง ล้านเนี่ยมันกลายเป็น สามสิบเอ็ด ล้าน ในนิยามความหมายของรายได้ตามกฎหมายนี้เนี่ยเขาบอกดอกเบี้ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่เกิดจากการนำเงินไปฝาก ฉะนั้นถ้าคุณมีขายสินค้าได้ ยี่สิบเก้า มีดอกเบี้ย สอง ล้าน เกิน สามสิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับ เสียสิทธิ์ทันที แต่ถ้าผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะครับ ว่ารายได้ ยี่สิบเก้า ล้านอยู่ แล้วมีดอกเบี้ย ห้า ล้าน แต่เผอิญว่าปีนี้เนี่ยมันมีประกันสังคมเนี่ยจ่ายเงินเรามา สองร้อย คน ลูกน้องเรา สองร้อย คน คนละ สามพัน บาท เป็น หกแสน บาท รวมแล้วก็จะกลายเป็น สามสิบ ล้านหนึ่งแสน กรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าเกินกว่าเงื่อนไข สามสิบ ล้านไหม ถ้ากรณีนี้ถือว่าการรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมเนี่ยไม่ใช่รายได้จากการประกอบกิจการหกแสนเนี่ยให้เอาไปหักออกเลย แม้เราจะมีรายได้ที่ลงไว้ในงบการเงินเนี่ยสามสิบล้านหนึ่งแสนเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นไม่เข้าเงื่อนไขที่จะนำมาเป็นรายได้ในกำหนดเงื่อนไข SME สามสิบ ล้าน และแถมยังมีกฎหมายออกมาอีกนะครับว่า หกแสนเนี่ยให้นำไปหักออกจากรายได้ในแบบภงดห้าสิบ เพื่อนๆก็ถามว่าแล้วเงินอุดหนุนจากกรมจัดหาแรงงานล่ะที่เราได้เดือนละล้านสองอ่ะพฤศจิกาธันวาและมกราหกห้าเนี่ยเช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือเงินอุดหนุนจากกรมจัดหาแรงงานเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องนำมารวมเป็นรายได้ในส่วนของ สามสิบ ล้านตามเงื่อนไขนี้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆกิจการเนี่ยมีกำไรจากการขายทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่เราเลิกใช้งานแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราขายไปแล้วมันเกิดกำไรแล้วเอามารวมเป็นรายได้ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวที่ยกเว้น หลายคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์หนูมีรายได้ที่ สามสิบ ล้านต้องเสียไหม เขาบอกรายได้จะต้องไม่เกิน ถ้า สามสิบ ล้านพอดีก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่เสียภาษีในอัตรา SME ส่วนรายได้ที่ไม่นับมารวมในรายได้ สามสิบ ล้านเนี่ยก็คือถ้าเกิดกำไรจากการขายทรัพย์สินที่ใช้ดำเนินงานนะ ถ้ามีรายได้ประเภทนี้ก็ไม่ต้องนำมารวม นำมาเป็นรายได้นะครับ แต่ว่าอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่ต้องนำไปรวมใน สามสิบ ล้าน กำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราก็เหมือนกัน บางบริษัทเนี่ยมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยสูงเหมือนกัน ไม่ต้องนำมาถือรวมอยู่ในเงื่อนไข SME ค่าปรับจากการผิดสัญญานี่ก็เช่นเดียวกัน หลายกิจการเนี่ยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ปรากฏว่าปรับผู้รับเหมา แล้วก็ได้เงินค่าปรับเนี่ยหลายล้าน แล้วก็กลับรวมมาเป็นรายได้ไอ้เงินค่าปรับจากการผิดสัญญานี้ก็ไม่ถือเป็นส่วนหนึ่งในรายได้เงื่อนไข SME สามสิบ ล้าน รางวัลจากการประกวดแข่งขันก็เช่นเดียวกันนะครับไอ้รางวัลจากการส่งเสริมการขายที่คู่ค้าให้เราเนี่ยอันนี้ไม่นับรวมในเงื่อนไข SME และตัวสุดท้ายรายได้ที่เกิดจากการที่เจ้าหนี้ยกหนี้ให้เราเนี่ยก็ถือว่ารับรู้เป็นรายได้นะครับรายได้ในส่วนนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขรายได้ของ SME สามสิบ ล้าน ฉะนั้นวันนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับว่าไอ้สามสิบ ล้านเนี่ยรายได้ตัวไหนบ้างที่ต้องนำไปรวมตัวไหนบ้างที่ไม่ต้องนำไปรวมไอ้สิ่งสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่คนที่จะใช้เงื่อนไข SME พึงระวัง ถ้าเกิดว่าปีใดปีหนึ่งเนี่ยรายได้เราเกิน สามสิบ ล้านไปแล้วเนี่ยแล้วปีถัดมาเนี่ยมันต่ำกว่า สามสิบ ล้านเนี่ยคุณก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์เงื่อนไข SME แล้ว ฉะนั้นไอ้สองเงื่อนไขแรกต้องระวังให้ดีนะครับว่าทุนต้องไม่เกิน ห้า ล้านรายได้ต้องไม่เกิน สามสิบ ถ้าทุนเกิน ห้า ล้านแล้ววันหลังเราลดทุนลงมาเราบอกไม่ถึง ห้า ล้านแล้ว อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลงนะครับ ฉะนั้นสรุปเลยว่าถ้าทุนไม่เกิน ห้า ล้าน และรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านในปีนี้ แต่ปีก่อนๆหน้านี้เนี่ยเคยมีทุนที่เกิน ห้า ล้านแล้วลดทุนลงมา หรือมีรายได้ที่เกิน สามสิบ ล้าน และปีนี้ไม่ถึงเนี่ยนะครับ คุณจะไม่ได้สิทธิ์อัตราภาษี SME อีกต่อไปเลย